สวัสดีเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีครับทุกคนได้มีโอกาสมาเขาคิชฌกูฏเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ถือว่าสนุกนะแล้วก็ทางขึ้นไม่ได้โหดอย่างที่คิดครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศของเขาคิชฌกูฏด้านบนกันตอนนี้เดินได้ประมาณ เจ็ดแปด โซนแล้วครับเขาจะมี สิบสาม โซนจนถึงอ่าผ้าแดงตอนนี้ผมมาได้ประมาณ เจ็ดแปด โซนแล้วดูวิวด้านหลังดิสวยไหม เป็นน้ำมะตูมฟรีครับทุกคน นี่เหมาะสำหรับจริงๆเหมาะสำหรับคนที่มากลางคืนที่อากาศเย็นๆหนาวๆนะผมไม่รีบนะบอกเลยว่าทริปนี้ผมมาแบบ ชื่นชมบรรยากาศเลยครับเดินดูนู่นนี่นั่นแบบสวยๆอ่ะคือวิวเขาสวยมาก ไม่รู้จะรีบไปที่ไหนบางที ความสวยงามอ่ะมันอยู่ระหว่างทาง
ไว้โดยทุกประการ ไว้โดยทุกประการ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเดินเขาคิชฌกูฏกันอยากบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเขาคิชฌกูฏเป็นการมาครั้งแรกเลยวันนี้ผมมาจอดที่วัดพลวงนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครับเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันแล้วก็ขึ้นไปดูกันเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศของวัดพลวงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าที่มาจอดรถที่เนี่ยมีอะไรบ้างแต่มีร้านของกินมีร้านของขายเต็มเลย
นี่ครับสำหรับบรรยากาศที่จอดรถในวัดพลวงแห่งนี้นะครับที่นี่คือบริการจอดฟรีเลยนะครับแล้วก็มีร้านขายของร้านอาหารรวมถึงร้านนวดนะครับเต็มไปหมดเลย มีกระทั่งมีพวกน้ำมันต่างๆยาหม่องต่างๆก็ซื้อเตรียมขึ้นไปได้นะครับแล้วก่อนขึ้นไปนะครับร้านนี้คือเขาจะขายพวกหินประจำวันเกิดประจำราศีอะไรเงี้ยครับเราเอาขึ้นไปวางบนรอยพระพุทธบาทแนะนำอย่างหนึ่งนะครับขึ้นไปวางบนนั้นคือไม่ต้องฉีกถุงนะครับ เพื่อความสะอาดแล้วก็การเก็บออกมาง่ายด้วยครับวางทั้งถุงนี้เลยครับ ในระหว่างทางที่จะเดินไปที่ ท่ารถวัดพลวงนะครับก็จะเนี่ยบรรยากาศประมาณนี้เลยครับทุกคนจะได้ยินเสียงมัคคทายกอะไรตั้งหลังนี่ครับก่อนถึงจุดซื้อตั๋วนะครับเราจะเจอร้านนี้เลยครับมีไม้เท้าจำหน่ายด้วยครับ ใครคิดว่าต้องใช้ซื้อไปได้เลยครับ
อ่ะก็ตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วขึ้น เขานะครับนี่ ตอนนี้ก็เวลาอีกห้านาทีบ่ายสามโมงครับทุกคนก็ได้รถแล้วรถที่ขึ้นวันนี้ผมขึ้นรถเบอร์สามนะครับรถที่นี่ถ้าสังเกตดูจะเป็นแบบโฟร์วีลหมดเลยเดี๋ยวเราลองดูกันว่า ขึ้นรถจากที่วัดพลวงนะครับไปจนถึงไอ้ลานที่เราต้องเดินต่อเนี่ยจะใช้เวลากี่นาที แต่วันนี้คนน้อยนะครับมาวันธรรมดาเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่พาทุกคนมาเที่ยววันนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันแล้วจะเก็บบรรยากาศระหว่างทางให้ดู ว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปเจอกันเลย
ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางออกจากที่จอดรถวัดพวงแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน บรรยากาศซ้ายขวาหน้าตอนนี้ยังเป็นเหมือนกับเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างสวยเลยครับทุกคนข้างบนเหมือนมีสันเขื่อนนะทุกคนดูนี่ เห็นสันเขื่อนด้านบนไหมครับ โอ้โหซ้ายขวาคือสวยอะ ทางก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกว่ารถที่นี่เขาจะใช้เป็นรถ โฟร์ wheel นะครับ แต่โชคดีว่าวันนี้อากาศร่มอะโหดูทาง เนินแรกก็รู้สึกถึงความชันได้เลยนะเนี่ย ในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ชันนะ แต่ว่า มองด้วยตาเปล่านี่คือชันมาก แล้วก็จะมีการบีบแตรส่งสัญญาณให้กับรถที่จะลงมาด้วย อ่ะมาถึงทางเข้าอุทยานตรงนี้น่าจะต้องจ่ายค่าเข้า ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทครับทุกคน ช่วงระหว่างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่รดน้ำอย่างเงี้ยครับทุกคน น่าจะช่วยเรื่องฝุ่นด้วยแหละ โหแต่โค้งนี่ชันเอาเรื่องนะเนี่ย เออ โอ้ แต่วันนี้อากาศบรรยากาศดีมากๆครับ แดดร่มมาก ข้างหน้าจะเริ่มเป็นทางฝุ่นแล้ว เหมือนจะเป็นทางลูกรังถนนแดงแล้ว เนาะเอาจริงๆทางวันนี้ไม่ได้โหดอย่างที่คิดนะครับทุกคน หลังจากที่นั่งมาสักพักแล้วเนี่ย เขาจะแบ่งทางขึ้นทางลงนะ เป็นซ้ายเป็นขวาเลย ฉะนั้นก็ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ยเห็นนะครับทุกคน ถ้ามาเจอทางที่เป็นอย่างเงี้ย เขาจะมีป้ายบอกเลย ขึ้นทางนี้ ฉะนั้นก็จะไม่ไปจ๊ะเอ๋กันอยู่ด้านบนอ่ะ โห มุมนี้ ชันใช้ได้เลยอ่ะ ก็ถือว่าต้องใช้ทักษะพอสมควรเลยนะครับเนี่ย โอ้ยมาถึงข้างบนเหมือนเป็นลานอะไรสักอย่าง อ๋อ ถึงลานที่เราต้องเดินแล้ว ถือว่าไม่นานนะครับ
เดิน ตอนนี้ข้าวสารยังขาดอยู่เป็นจำนวนมาก วันบุญนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกคนนะคนละชุดละชุดไหว้พระ
ตอนนี้ก็มาถึงอ่าเขาคิชฌกูฏแล้วครับทุกคน ใช้เวลาจากเดินทางจากวัดพลวงนะครับ
บูชาพระ
ประมาณ ยี่สิบนาที
จะได้ปิดทองขอพรขึ้นกันทุกคนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันว่าเราใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าไหร่เนาะจากจุดนี้ไปจนถึงผ้าแดงหรือ
คนไหนยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยให้เดินมารับเอาคนละชุดกัน
ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านั้นเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง
จะได้ไหว้บูชาขึ้นไป
ตอนนี้เริ่มเดินเวลาอ่า สิบห้านาฬิกา
ในจุดที่สองนำเอาผ้าแพรสามสี
ยี่สิบห้านาทีครับไปเดี๋ยวเราขึ้นเดินกันดีกว่า นี่ตรงนี้ใครเดินไม่ไหวมีเสลี่ยงเลยทุกคนดูนะ
มาผูกถวายนะครับ
เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
ในส่วนของท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพ
เนี่ยเขาจะมีเสลี่ยงอย่างนี้ด้วย
อันมีบุญข้าวสารอาหารน้ำ
บันไดทางขึ้นจะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคน
อันเป็นบุญลงทานอาหารโรงครัว ได้มาจดชื่อจดนามใส่ในสมุดบัญชีบุญอาหารโรงครัว
ตอนนี้คืออากาศเย็นมากเลยครับทุกคน ลมพัดเย็นสบายมาก
ขยับให้เหลือทุนให้เรียบ
มาเวลานี้ถือว่าดีเลยนะ
ให้ ให้ และดีกว่าที่เหลือ
ทางขึ้นถือว่าชัน แต่เดี๋ยวว่าเราเดินไปเรื่อยๆ เราไม่เร่งครับ เราค่อยๆเดินไปเดี๋ยว ดูทางด้านหน้าดิ
แล้วกลับมืด
นู่นขึ้นไปนู่นเลย จากจุดสตาร์ทมาถึงตรงนี้ก็เป็นเหมือน จุดชมวิวนะครับทุกคนเนี่ย มาถึงจุดแรกนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการอะไรเยอะเลย มีให้เติมน้ำดื่มด้วยทุกคนดูนะ อันนี้เป็นแผนที่ ไปครับไปต่อดีกว่า นี่เรามาถึง อันนี้เป็นพระนอนหิน โอ้ มาวันนี้คนน้อย เดินสบายๆเลยครับ คนไม่เยอะมาก ธรรมชาติก็สวยนะ ซ้ายขวาของเส้นทางคือสวยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นเส้นทางดูธรรมชาติที่เพลินๆเลยอ๋อพูดถึงแต่ละจุดแต่ละฐานที่เราดูในรูปอ่ะ มันก็ไม่ได้ไกลกันมากนะ นี่ตรงนี้มีร้านขายของด้วย ใครมาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดเลยครับทุกคนเนี่ย มีน้ำมีขนมตลอดทางเลย นี่ผมไม่แน่ใจ อ๋อ ตอนนี้เรามาถึงฐานที่ห้าแล้วแป๊บเดียวเองทุกคน ณ จุดนี้คือฐานที่ห้าที่เราอยู่ ที่นี่เขามีของขายด้วยนะครับ เป็นของที่ระลึก มีกระเป๋า มีเสื้อ มีผ้าอะไรเนี่ย เป็นกระเป๋าผ้า โอ้ ราคาไม่แพงเลย ร้อย ร้อยยี่สิบ เขาสกรีนสวยอยู่นะ ดูหมวกดิ สวยเนาะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้ออ่า เล่มประทับ ตราอุทยานพาสปอร์ตอุทยานเนี่ยนี่เป็นที่แรกเลยนะเนี่ยผมตั้งใจว่าคงจะได้สะสมไปเรื่อยๆอ่ะ จริงๆประเทศไทยนี่มีอุทยานกี่ที่อะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอุทยานครับในเล่มแล้วบวกกับของใหม่อีกสองเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะ ห้าร้อยห้าสิบเก้าโหก็จะเก็บครบเนาะ ขอบคุณครับนี่เล่มแรกเลยประเดิมเลยครับ
ครับ ขอบคุณมาก
นี่ประเดิมที่แรกเลยเรา อันนี้ครับทุกคนก็จะมีสปงสเปรย์มีลูกประคบอะไรพร้อม มีของที่ระลึกด้วยนะ มี
บทอธิษฐาน
ร้านอาหารมีไข่ปิ้งมีน้ำ
อันนี้นะเป็น
ตอนนี้เราก็มาถึงอ่า
อ่าใช่
เนินเมตตาแล้วครับทุกคนนี่
อ่าได้ได้ได้อ่าหลวงพ่อให้นะอนุโมทนาสาธุ
เนินเมตตานี่จะเป็นจุดที่หกนะครับ
แน่ร่วมทำบุญสามร้อยท่านนี้ speak ไทย speak Thai land
ก็แทบ จะครึ่งทางแล้วครับ ทุกคนเพราะว่า จุดถึงผ้าแดงเนี่ยมีสิบสาม
อ่า ได้บ่ไม่ได้ Where you come from?
โอ้ยตรง นี้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วย
เยอรมนีโอเคว่าวได้น้ำซ้ำนี่ละเอาแค่นี้ก็เนี่ยคนโดมินิกจากเยอรมนี อ้าวกรุงเทพมาขออนุโมทนาสาธุ
นี่ วิวของบรรดาของ
บุญรักษาเหล่าเทพเทวดาคุ้มครองนั่นมาจากกาฬสินธุ์ถิ่นไดโนเสาร์
ลานเมตตาจะเป็นกันทุกคนดูนู่นดิก็จะมี คนแบกเสลี่ยงเดินไปด้วยเห็นไหม
ขอให้ทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่องรวยเงินรวยทองรถเบนซ์อยู่บ้านบนเน่
เราก็มาถึงตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นเหมือนที่ระฆังเนี้ยเขาก็จะให้เราเคาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
นะรถเบนซ์อย่างนี้สู้นี่ไม่ได้เลยนะ หลับได้ได้แม่เด้อกล้าหลับบ่หลับ <laughs> อ่า
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงประมาณ จุดที่เจ็ดที่แปดแล้วครับทุกคนก็ มีคน เดินมาเราหลายคนเลย ถือว่าเป็นจุดที่คนที่จะ เริ่มเดินมาก็เริ่มเหนื่อยเริ่มพักกันแล้วผมเห็นเป็นจุดๆนั่งหอบกันเป็นแบบ เต็มๆเลย ข้างหน้าด้านเราด้านด้านหน้าเรานี่ มีระฆังอีกแล้วครับทุกคน นี่ครับมีระฆังอีกแล้ว โซนนี้เราก็จะมาเจอกับบันไดสูงๆแล้วครับทุกคนหลังจากที่ผ่าน ระฆังตรงนี้เสียงได้ยินเสียงระฆังป้งเป้งป้งเป้งไหม <laughs> เราก็ ทางนี้ถือว่าสวยโอ้ยเดี๋ยวพาทุกคนดู วิวตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนวิวตรงนี้สวยอะ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหมสวยไหม วิวตรงนี้คือดีมากเลยครับ โหแล้วช่วงนี้เวลาประมาณแบบสี่โมงเย็นอะไรเงี้ย แสงสวยมากเลยอ่ะ วิวด้านขวาผมคือสวยมากเลยครับทุกคน ยิ่งขึ้นสูงรู้สึก ทางเดินยิ่งสวยอ่ะ คือเพลินมาก เป็นการเดินที่ตอนแรกที่ดูมาผมเข้าใจว่ามันจะเหนื่อยมาก แต่ว่า ด้วยวิวอ่ะ แล้วก็ด้วยบรรยากาศอ่ะ มันทำให้เราหายเหนื่อยนะ เพลินมากเหมือนเดินเลียดเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางตลอดทางครับทุกคน นี่ก็มาถึงอีกโซนหนึ่งแล้ว
นั่งก่อนเนาะ เราไม่ต้องรีบ จุดนี้เราเหนื่อยจริงๆ
อ๋อ มาถึงจุดรอยเสือใหญ่ครับ
เน่งพี่พันธ์บอล
คนฟิตก็งี้แหละ ให้เขาไป
เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูตรงโซนรอยเสือใหญ่กัน นี่ มันจะเป็นทางเดินที่แยกมาจากประตูสวรรค์ ถ้าใครขึ้นประตูสวรรค์ก็เดินขึ้นไปทางนู้น เดี๋ยวเราก็เดินกลับมาทางเดิมครับ แล้วก็ มาขึ้นไปประตูสวรรค์ ที่นี่มีน้ำตลอดทางเลยครับทุกคน นี่ เขาบอกว่า ดูรอยกวางทองให้หยุดตรงนี้ ไหน อ๋อ เห็นแล้ว นู่นเลย เดี๋ยวผมเอามือถือถ่ายให้ดูดีกว่านู่น เขาจะมีลูกศรชี้ไว้เห็นไหม แต่ทำไมกวางรอยเท้าใหญ่ขนาดนั้น นั่นขนาดรอยกวางนะ เดี๋ยวไปดู รอยเสือใหญ่กัน นี่ โอ้ยมุมนี้สวยจังเลย ดูสิ โอ้โห อ๋อ นี่ไงตรงนี้ รอยเสือใหญ่ครับ เขามีป้ายบอก อ๋อ นี่คือรอยเท้าเสือ ตรงนั้นก็เป็นเหมือนอุ้งเท้า แล้วก็จะมีนิ้ว ก็จะมีคนมาแปะทอง มีอะไรตรงนี้ด้วยทุกคน แล้วก็จะมี คาถาบูชาด้วยครับ แล้วทุกคนที่สำคัญดูวิวตรงนี้ดิ สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้คล้ายๆจังหวัดอะไรสักอย่างน่านว่าถ้าผมจำไม่ผิดที่มีรูปพระ มองออกไปที่ตัวเมืองอ่ะ โห มุมนี้คือสุด เว้ยเดินมาเจอมุมนี้หายเหนื่อยเลยอ่ะ
นาสาธุ เนี่ยเอามาฝากโฆษกสักลูกนึง เศรษฐีเมืองถ้ำมา ยินดีต้อนรับเจ้าค่ะน้อง
เนี่ยครับจุดนี้ครับทุกคนที่ เขาเรียกกันว่าประตูสวรรค์นี่เหมือนเป็นก้อนหินสองก้อนเนี้ย เราก็ลอดเหมือนลอดผ่านประตูมา นี่ตรงนี้เป็น น้ำมะตูมครับ อันนี้หยิบทานได้เลยใช่ไหมครับ โอเคจะเป็นน้ำมะตูม นี่ครับจะเป็นเหมือนโรงทาน ให้เรามาทานได้เลยอ่ะ เป็นน้ำมะตูมฟรีครับทุกคน นี่เหมาะสำหรับจริงๆเหมาะสำหรับคนที่มากลางคืนที่อากาศเย็นๆหนาวๆนะ เจอมาจิบน้ำมะตูมร้อนๆเนี่ยดีเลย ชุ่มคอมากเลยครับ ไปเดี๋ยวไปกันต่อผมไม่รีบนะบอกเลยว่าทริปนี้ผมมาแบบ ชื่นชมบรรยากาศเลยครับเดินดูนู่นนี่นั่นแบบสวยๆอ่ะคือวิวเขาสวยมาก ไม่รู้จะรีบไปที่ไหนบางที ความสวยงามอ่ะมันอยู่ระหว่างทาง ยังไงก็ถึงไปจุดอ่าผ้าแดงอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบครับไปชิวๆไปแบบ แฮปปี้กับการเดินทางครั้งนี้
เนี่ยดูพวกเดินแบบ เนี่ยเก่งมาก
จะไม่เราจะไม่ไม่กลับมาทางนี้แล้วไงแล้วไอ้เขาไม่เขาไม่รับจ้างเราไปถึงนู่นนะ
ค่าน้ำค่าไฟสร้างศาลาลานธรรมนะครับตามกำลังศรัทธาของท่าน ส่วนบุญฝากได้บางก็เข้ามาถวายได้
นี่หลังจาก ด้านหลังขององค์พระเจ้าตากสินนะครับทุกคนเป็นจุดชมวิวที่สวยเลยเดี๋ยวพาทุกคนไปดู นี่ครับทุกคนก็จะมาถึงจุดที่เราจะเอาหินเอาทรายที่เราถือเนี่ยมาเทละเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือน เป็นโซนที่เขามาไหว้กันละไปเดี๋ยวเราเอาหินเอาทรายเนี่ยไปเท
หินทรายก็ปัจจัยครับร่วม เพราะว่ามันต้องทำร่วมกันทั้งหินทั้งทรายทั้งปูนซีเมนต์เหล็กนะครับปัจจัยนะครับ ถึงจะเป็นศาลาได้ ศาลาลานธรรมนะครับ
ทุกท่านนะครับได้บุญกันนะครับ ขึ้นมาทั้งปีนะบนยอดเขาคิชฌกูฏนี่เราต้องสร้างบุญนะครับสร้างบุญสร้างบารมีของเราขอต้อนรับนะครับในขณะที่เพิ่งมาถึงเมื่อครู่ เหนื่อยก็พักนะครับเหนื่อยพัก
เก็บความประทับใจภาพถ่ายไว้ต้องไปอะพี่ร้อยเดียว
นะครับแต่ว่า มีขวดน้ำส่วนตัวไปเติมได้นะครับพักก่อนนะครับ
ศาลาเวนะ
โลกแห่งนี้
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับทุกคนก็เดินมาถึง
การบูชาครั้งนี้ จงเป็นไปความสุข
ก็ถือว่านี่ผมเดินไปถ่ายรูปเล่นไปด้วยนะแบบค่อยๆเสพบรรยากาศเลย
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถ้าใครเดินจริงๆอ่ะผมว่า
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วครับนี่ผมเดินแบบ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดินชิลมากแวะถ่ายรูปไปเรื่อยเลยเจอมุมไหนสวยก็แวะถ่าย
จงร่ำรวยการเงินกับรอบฝั่งนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ กล่าวคำบูชาเสร็จแล้วเราก็จะได้เข้าไปปิดทองกัน
มุมนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนที่มาถึงเขาคิชฌกูฏแล้วอะครับ มาตรงมุมนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับก้อนหินที่มี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นกันแล้ว
คล้ายๆรูปชฎาเลยครับเห็นไหมตรงเนี้ย
ระฆังอนัตตสัญญาณระฆังดังขึ้น
เขาจะเอาทองไปปิดกันแล้วก็เอาหน้าผากไปแตะตรงนี้เพื่อไปขอพรผมเห็นหลายๆคนทำแบบนั้นเนี่ยผมพยายามขึ้นไปนะครับแต่บอกเลยว่าตรงนี้ลื่นมากผมไปไม่ถึงตรงนั้นถ้าผมฝืนต่อนี่ผมต้องล้มตรงนั้นกลิ้งลงมาแน่นอน เดี๋ยวไว้แก้ตัวใหม่ครั้งหน้าปีหน้าครับ
ตอนนี้เราหยุดอยู่จุดที่เก้านะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตรงจุดผ้าแดงไหนๆก็มาครั้งนี้ก็ไปให้ สุดไปเลย เดี๋ยวไปตรงโซนผ้าแดงกันครับ เขามีน้ำมันว่านให้เราทดลองนะครับทุกคนนี่ ตรงซุ้มเมื่อกี้เห็นไหมซุ้มตรงนู้นอ่ะจะมีขายน้ำมันว่านแล้วก็มี ให้เราทดลองตอนนี้เรามาถึงจุดที่สิบสองแล้วครับทุกคนเนี่ย บรรยากาศของจุดที่สิบสองจะเป็นประมาณนี้เลย
ท่านเข้าไปข้างในแล้วองค์หนึ่งครับผม
โซนบาทพระอานนท์
ครับเข้าไปข้างในองค์หนึ่งใส่แว่นมา ไม่เข้าไปผ้าแดงโน้นครับผม เข้าไปผ้าแดงโน้น
ในแต่ละโซนก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับเนี่ย แต่ละโซนจะมีห้องน้ำบริการแล้วก็ มีน้ำดื่ม ทุกคนพอมาถึง โซนบาทพระอานนท์ตรงเนี้ยเห็นไหมสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีแล้ว สัญญาณหายแล้วโซนนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าตรงผ้าแดงจะมีสัญญาณหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งครับ เดินมาแบบชิวๆเสพบรรยากาศไปเราเดินต่อดีกว่า นี่ครับทุกคน เราก็เดินมาถึงโซน พระผ้าอ่าลานผ้าแดงนะครับ จุดที่สิบสองมาลานผ้าแดงเนี่ย จุดนี้มาจุดนี้บอกเลยว่าใกล้ครับไม่ยาก จุดที่ยากคือสิบเอ็ด มาสิบสองเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชันสองร้อยเมตรเนี่ย ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆครับ เขาก็มีนี่ตรงนี้เป็นรับผ้าแดงตรงนี้เลยทุกคนเนี่ย นะครับทุกคนเรามาถึงก็ไปรับผ้าแดงใช่ไหมครับแล้วก็บริจาคแล้วก็เขามาเขียนชื่อนามสกุลเราแล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็พรที่เราจะขอ
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวก็ เดินลงครับ เดี๋ยวรอดูว่าเดินลงนี้น่าจะใช้เวลาเร็วขึ้นครับทุกคน เพราะว่าเดินลงนี้คงไม่ได้อะไร เฮ้ยแต่ไม่แน่พระอาทิตย์ตกสวยๆก็แวะไปเรื่อยครับ ชิลไม่เราไม่ได้เร่งรีบอะไร ไปเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปสรุปให้อีกทีท้ายคลิปว่ามาที่นี่เป็นยังไง ต้องทำอะไรยังไง แล้วเหนื่อยขนาดไหนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับ นั่งรถจากด้านบนลงมาด้านล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา เข้าประสบการณ์คร่าวๆเกี่ยวกับการมาที่เขาคิชฌกูฏแห่งนี้ดีกว่า ตอนนี้ดูเวลาก่อน ทุ่มยี่สิบเจ็ดนะครับ แต่ผมลงมาเร็วกว่านั้นนะ ผมสั่งข้าวสั่งอะไรกินไปแล้ว เมื่อกี้ลืมดูเวลาก็จะอยู่ประมาณสัก ทุ่มหนึ่งได้ครับ ประมาณนั้นนะ นั่งกินข้าวไปสองจานแล้ว สำหรับการมาเขาคิชฌกูฏครั้งนี้คือบอกว่า ครั้งแรกด้วยนะ คือมันไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิดนะ แล้วก็ รถที่ขึ้นไปนะครับ จะรู้สึกว่าเขามีมารยาทเขาในการขับเขาอ่ะ ขับดีไม่ไม่ ไม่หวาดเสียว แล้วก็คือเหมือน เขาระวังอ่ะ หลาย ๆ อย่างเลย เขาคล่องในการขับรถขึ้นเขามากนะ มีการแบ่งเลนแบ่งอะไร ฉะนั้นใครที่กลัวเรื่องการ ขึ้นรถสองแถวขึ้นไปบนลานที่เราจะต้องเดินต่อบนเขาคิชฌกูฏนะ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวครับ เขาค่อนข้างเป็นมืออาชีพเลย แล้วเราก็เสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนั้นแหละสองร้อยครับ รวมขึ้นไปแล้วก็รับเรากลับลงมาด้วยตรงตรงเนี้ยผมก็มาแวะกินข้าวตรงนี้เลยอร่อยมาก แล้วก็ อะไรล่ะที่อีกหลายคนต้องรู้ ลานที่ สิบเอ็ด จนไปถึง สิบสอง นะครับ ผมว่าลานนี้จะเป็นลานที่จุดนะ หมายถึงจุดที่ สิบเอ็ด จนไปถึงจุดที่ สิบสอง เนี่ย จุดนี้ค่อนข้างโหด ก็พักนานหน่อยจนเดินมาถึงจุด สิบเอ็ด น่ะพักนานสักนิดนึงให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย แล้วก็ ลุยขึ้นไปจุด สิบสอง ต่อแล้วส่วนจุด สิบสอง นะครับ ไป ผ้าแดงอ่ะ อันนั้นถือว่าชิลๆละสบายมาก แต่ถือว่าสนุกครับ คุ้มค่ากับการมาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกใน เขาคิชฌกูฏแห่งนี้เนาะถ้าถามว่ามาอีกไหมก็ไม่แน่นะ ผมรู้สึกว่ามันอ้อสำหรับตัวผมนะ อายุ ห้าสิบ นะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ คือเราเดินขึ้นไปได้เดินไปเรื่อยๆครับ ที่สำคัญคือคุณอย่าเร่ง เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยก็พักอะไรประมาณนี้ยังไงก็ถึงแน่นอนครับ แล้วบนนั้นมีเจ้าหน้าที่เยอะแยะเลยที่คอยดูแลเราอ่ะ มีน้ำ มีอะไรให้กินพร้อมมีน้ำมียา มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับพวก
อ่าพวกปฐมพยาบาลเราอะไรเงี้ยมีเยอะเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปที่เขาคิชฌกูฏแห่งนี้เนาะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือผมจอดรถที่วัดพลวงนะครับทุกคน ที่นี่ถือว่าเอ้ยผมแนะนำว่ามาจอดที่เนี่ยของกินเยอะนะ มีร้านอาหารมีร้านขายของอะไรเต็มเลยครับ ก็ผมจะไม่ได้ไปที่วัดกระทิงแต่จากที่ได้ยินมาวัดกระทิงอ่ะคือร้านอาหารแล้วก็ของขายไม่ได้เยอะอย่างนี้ ถ้าใครหาที่จอดรถที่มันมีของกินเยอะๆมีอะไรเงี้ยก็แนะนำที่วัดพลวงแห่งนี้เลยครับแล้วก็มันจะใกล้กว่าวัดกระทิงด้วยสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พอสมควรเนาะคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวกลับนครปฐมเลยวันนี้มาแบบเช้าเย็นกลับเลยครับ คลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ